สวัสดียามเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัวtrd วันนี้ก็อยู่กับผมครับครูหมูครับ วันนี้อยู่กับลายเสือนะครับลายเสือหลังอานวันนี้ นะครับ อยู่กับลายเสือเป็นอาหารมื้อแรกนะครับปรากฏว่าเอาใส่ ชั้น แบบนี้นะครับเขากินยังไม่เป็น นะครับก็เลยวางพื้นนะครับให้แม่พากิน นะครับ เป็นอาหารมื้อแรกนะครับกินเป็นบ้างไม่เป็นบ้างบางตัว นะครับ ชุดนี้ได้28วันครับ เป็นลูกของไพลินกับพูม่านะครับ ตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วได้มา6ตัวนะครับแต่ว่าไม่ติดอ่าน2นะครับตัวนี้ไม่ติดอ่านนะครับแต่ว่ามีลาย กับตัวนั้นนะครับ ก็เอามารับแสงแดดอรุณยามเช้าครับวันนี้ นะครับ กับเมนูอาหารวันแรกนะครับก็เป็น อาหารเม็ด นะครับ แช่นมนะครับ แม่พากินนะครับกินไม่เป็นก็แม่ละครับจัดการ ยังเดิน อุ้ยอ้ายอยู่นะครับ อีกสัก 2-3 วันคงให้ได้หย่านมนะครับเพราะว่าสงสารแม่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตอนหมาเริ่มโตสัก20 วันขึ้นไปนี่ ทำไมแม่หมาเขาส่วนมากเขาจะยืนให้นม เขาไม่นอนให้นม นะครับ อาจจะเคยเห็นนะคือแม่จะยืนให้นม นะครับสาเหตุเลยนะครับคือ ฟันเขาเริ่มแหลมคม แล้วก็เล็บเท้าเริ่มมีเล็บเท้า นะครับ เวลาถ้านอนให้นมเนี่ยเขาจะตะกุยนมแม่เขา นะครับเขาจะตะกุยนมแม่ แล้วก็เกิดเลือดไหลซิบๆนะครับ เขาก็จะใช้วิธีการยืนให้นมนะครับทั้งฟันทั้งเล็บ นะครับก็จะมีส่วนทำให้แม่เจ็บนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นแม่ก็ให้นมลูกเหมือนเดิม นะครับแต่จะยืนให้นม นะครับ วันนี้มารับแสงนะครับมา กินอาหารวันแรกนะครับยังดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ต้องค่อยฝึกกันไป นะครับ ตัวนี้เข้มปี๊ดเลยครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ผู้ เป็น ผู้สอง นะครับ ตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัว ตัวนี้นะครับอีกตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ผ้าผูกคอหายไปไหนไม่รู้ นะครับส่วนสองตัวนี้นะครับ อาหลุดนะครับตัวหนึ่งมีลายตัวหนึ่งไม่มีลาย ก็ได้บ้านไปแล้วนะครับ บ้านไปแล้วสองตัวนี้ ก็ ตัวเมียสองตัวก็ได้บ้านไปแล้วเช่นกันนะครับยังว่างตัวผู้นะครับ เนี่ยสองตัวนี้นะครับ ตัวริบบิ้นสี ม่วงกับตัวนี้นะครับตัวผู้ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ชุดนี้เป็นแม่ลายเสือ นะครับแม่ก็ลายเสือพ่อก็ลายเสือ นะครับ แม่ลายเสือพ่อลายเสือ นะครับเดี๋ยวก็คงได้ ทำความสะอาดอาบน้ำให้ นะครับ แล้วก็เก็บเข้ากรงให้แม่เขาดูแลต่อไป นะครับ ถ่ายพยาธิไปเรียบร้อยนะครับถ่ายพยาธิไปแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนี้เลยนะครับวันแรก ก็ถ่ายพยาธิไป ยาถ่ายพยาธิสำหรับหมาเด็ก นะครับก็จะมีหลายแบบหลายรูปแบบใช้แตกต่างกันออกไป นะครับ ถ้า เราไปที่ร้านสัตวแพทย์ นะครับก็จะมียาถ่ายพยาธิสำหรับ หมา ที่เขา จะเอาใส่สลิงนะครับประมาณ1 cc ไว้ให้ นะครับ ก็เป็นยาถ่ายพยาธิสำหรับเด็ก จริงๆแล้วก็คือ มีผู้รู้กล่าวไว้นะครับมีผู้รู้อาจารย์หมอกล่าวไว้นะครับขออนุญาตขอบคุณกันแล้วกันนะครับจริงๆแล้วก็คือ ส่วนหนึ่งก็เป็นยาสำหรับคนเรานี่แหละครับ แต่ว่าก็คือลดจำนวนปริมาณโดสลง นะครับ อันนี้เป็นผู้รู้กล่าวไว้นะครับอาจารย์หมอขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน นะครับจริงๆแล้วก็คือ ยาเป็นยาถ่ายพยาธิสำหรับเด็กชนิดน้ำเชื่อม นะครับซึ่งเราก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ก็ เอามาให้กินได้ครับประมาณ 0.5 ถึง 1 ซีซีนะครับ หรือจะใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ ของหมาโตนะครับก็มาหักครึ่ง ตามน้ำหนักเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ยาถ่ายพยาธิของหมาโต1เม็ดก็จะ สามารถ 1 เม็ดต่อ10 กิโลกรัมของน้ำหนักสุนัขนะครับอย่างตัวนี้ก็อาจจะประมาณ 1/4 ของเม็ด ของหมาโต นะครับ พอถ่ายพยาธิไป นะครับเรียบร้อยก็ ต้องไปทำความสะอาดกรงแล้วก็ พาอาบน้ำนะครับตัวนี้เป็นไรเนาะนี่เนาะขาขยิง เดี๋ยวจะดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความ มีภาระเพิ่มขึ้นคือต้องหาอาหารให้เขาแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้คือเขากินนมแม่ล้วน ก่อนหน้านี้คือกินนมแม่ล้วนนะครับอาจจะมีป้อนนมบ้างนะครับนมขวด แต่ว่าตอนนี้ ต้องจัดอาหารให้เขาแล้วครับต้องเป็นอาหารเช้าอาหารเย็นแล้ว ก็จะเพิ่มภาระเข้ามานะครับทำความสะอาดคอกเช้าเย็น แล้วก็ อาหารเช้าเย็นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ยอมห่างไปไหนเลย ตัวนี้ไม่ยอมห่างไปไหนเลย ลายเสือครับ อีกสัก 2-3 วันคงวิ่งได้ปลอแล้วนะครับก็คง ดูความน่ารักก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ หลังจากกินอาหารวันนี้นะครับก็ คงเริ่มมี พัฒนาการที่ดีขึ้น นะครับ ก็ตอนเล็กๆนะครับปล่อยมาวันแรกก็จะอยู่ในบริเวณนี้ผมเอาใส่ตะกร้ามาวางไว้นะครับในลานปริมาณนี้นะครับตอนนี้คือเขายังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ในพื้นที่ประมาณ 3-4 ตารางเมตรที่เอามาวางตั้งแต่ แรกๆนะครับแต่ว่า พออีกสักระยะนี่ต้องตามจับกันอาละวันละครับ เพราะว่าวิ่งมีการวิ่งมีการ หยอกล้อนะครับมีการเห็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ เป็นอันอัปเดตนะครับเป็นการอัปเดตพัฒนาการวันแรกนะครับที่ ออกสู่โลกกว้าง นะครับของลายเสือหลังอาน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ